อะไร
เอาถ่ายไปให้พี่ดาวดูด้วยถ่ายไปพี่ดาวดูด้วยนะพี่ดาวไม่ได้ดู
เออเก่ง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 
พี่หวานต่อมาทีนี้นะมา
น้องดาว
เอาไปให้พี่หวานดูด้วยให้พี่จะได้ส่งไปให้พี่ดาวดู
เก ดมีความสุขความเจริญ
ก็ทำเป็นวิดีโอเลยนั่นเนี่ย
อ่ะ อ่ะนี่พี่หวานอ่ะ
เอาน้องหอม
พี่หวานพี่หวานก่อน
พี่หวานแล้วน้องหอม
หวานเจริญรุ่งเรือง
อ่ะพี่หวานก่อนแล้วค่อยน้องหอม
มีความสุขความเจริญเรียนสูงสูงจบสูงสูงมีความสุขความเจริญ
นะ
ตักมา
อ่ะพี่หอมมาพี่หอมมา พี่หอมมาพี่หอมทำให้ย่าอ่ะ
ได้เอาน้อง อ่ะ
ทำให้ย่าหน่อยเออทำลูกทำ
น้องหอม
หวานจะบังน้องลูก
โอ้ ยหลายก็เทแห้งแต่ลูก
หลานคนเก่ง
เนาะ
เออจ้ะ
โอ้ ยเอาไปถ่ายรูปไปนั่งตรงนั้นก็ถ่ายรูปไปเร็วแล้วส่งไป
อันนี้เป็นวิดีโอนะนี่
เนี่ยมา มาหวานไปนั่งตรงนั้นพี่ดาวไปนั่งพี่เก็บไปนั่งตรงนั้นเอาถ่ายรูปสิล่ะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มาเยอะ
อ่ะมาพี่จ่าสิถ่ายจับมันไป ไปเลย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ยิ้ม เอียนั่นก็คือบอนังหันนะนั่งลงทำไมล่ะหนึ่งสองสามส่งให้พี่ดาวดูเลยเร็ว
เอิ้น
เอินน่ะเอาพ่อเอามากๆบัดนี้
เก่งเก่งเก่ง
มาเปลี่ยนกัน
ยิ้มสวยยิ้มสวย
นี่เดี๋ยวก็สิสอนให้เจ้ากดนี่นี่จะกดฟังนี่เด้อสีขาวๆนี่เด้อ
นางงาม
อืม
นางสาวไทย
อ่าหันหน้ามองกล้องครับ หนึ่งสอง
เห็นกี่โพไปอยู่วะ
โอเค <laughs> อีกรถอีกภาพนึงด้วยเหรอ
ไอ้อีกแค่นั้นอีกแค่นั้น
หวานมองกล้องดีๆ
หวานทำดีๆสิเร็วๆ
อ้าวสวยละ
นี่แหละที่เก่งแต่ว่า
ไปสวงพาทั้งเงี้ยนมัน
ไอ้จะพาไปส่งพระบนบ้านนะ
พระเด้อล่ะเด้อ